ความเสียหายของทหารกัมพูชาในความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชา ได้รับการยืนยันจากหลายแหล่งข่าว สวัสดีค่ะ พูดถึงประเด็นร้อนที่หลายคนกำลังให้ความสนใจกันมาก นั่นคือ ความเสียหายของทหารกัมพูชา ในความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชา ที่กำลังลุกลามหนักขึ้น ตั้งแต่ปลายปี 2025 ค่ะ เรื่องนี้มีข้อมูลจริงจากแหล่งข่าวชั้นนำอย่าง Xinhua CCTV และสื่อสากลมาสนับสนุน เราจะเจาะลึกแบบละเอียดยิบ เพื่อให้คุณเข้าใจภาพรวมทั้งหมดในคลิปนี้เลย จากจุดเริ่มต้น ความขัดแย้งกระทุขึ้นอีกครั้งตั้งแต่วันที่ 8 ธันวาคม 2025 หลังหยุดยิงล้มเหลว โดยทั้งสองฝ่ายกล่าวหาว่าอีกฝ่ายบุกรุกก่อน Xinhua รายงานว่ากองทัพไทยโจมตีกัมพูชาในจังหวัด Preah Vihear แต่กัมพูชาเลือกไม่โต้กลับทันที และเรียกร้องให้หยุดยิง ประเด็นจีนก็ไม่พูดว่าไทยยิงก่อน แต่พูดว่ามีรายงาน ประมาณนี้ มาต่อกันค่ะ แต่สถานการณ์บานปลายกลายเป็นการยิงปืนใหญ่ จรวดและโดรนกันวุ่นวาย จนประชาชนกว่า 500,000 คนต้องอพยพหนีตาย ทีนี้มาที่ประเด็นหลักเลยค่ะ ความเสียหายของทหารกัมพูชา กองทัพไทยประกาศทำลายฐานที่มั่นกัมพูชา 82 แห่ง รถถัง 12 คัน รถหุ้มเกราะ 10 คัน ระบบป้องกันภัยทางอากาศ 4 ระบบ และโดรนถึง 175 ลำ นับถึงวันที่ 14 ธันวาคม หรือวันที่ 8 ของการสู้รบ และที่น่าตกใจสุดคือ การประเมินสูญเสียบุคลากรทหารกัมพูชาเกินกว่า 505 นาย จากข้อมูลข่าวกรองไทย แม้กัมพูชาจะไม่ยืนยันตัวเลข แต่หลักฐานชัดเจนจากภาพถ่ายดาวเทียมและวิดีโอ มีเหตุการณ์ไฮไลท์ที่โลกต้องจับตา เมื่อวันที่ 25 ธันวาคม 2025 ระบบยิงจรวดหลายลำ Type 90B ที่กัมพูชานำเข้าจากจีน ระเบิดคาเผา ขณะทดสอบยิงใกล้ชายแดน ทำให้ทหารกัมพูชาเสียชีวิตทันที 8 นาย วิดีโอไวรัลแสดงภาพรถบรรทุกเพลิงลุกโหม ขณะลูกเครือหนีตายอลหม่าน Type 90B เป็นรุ่นเลียนแบบ BM-21 Grad ของโซเวียต แต่เหตุการณ์นี้จุดคำถามใหญ่ถึงคุณภาพอาวุธจีนที่ส่งออก สื่ออย่างวันยินเดียนิวส์และ Instagram รายงานตรงกัน CCTV ก็จับภาพผู้คนหนีระเบิดชายแดนได้ชัดเจน นอกจากนี้ Xinhua ยังรายงานสูญเสียพลเรือนกัมพูชาเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง เช่น 9 รายเสียชีวิต 46 เจ็บ ณ วันที่ 10 ธันวาคม และประชาชนอพยพ 127,000 คน รวมถึงเหตุยิงถล่มทำให้พลเรือนตายอีก 2 รายในวันที่ 9 ธันวาคม สื่อสากลอย่าง AP News และ Al Jazeera ยืนยันการสู้รบรุนแรง มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 11 ราย ส่วนใหญ่พลเรือนในระลอกแรก ไทยเองเสียทหาร 21 นายนับถึงวันที่ 17 ธันวาคม และรวม 26 นายกับพลเรือน 1 รายในภายหลัง สถานการณ์ปัจจุบันล่าสุด ณ มกราคม 2026 การเจรจาหยุดยิงดำเนินต่อเนื่อง โดยประธานาธิบดีทรัมป์เคยไกล่เกลี่ยสำเร็จมาก่อน แต่การปล่อยตัวเชลยกัมพูชา 18 นายจากไทย แสดงสัญญาณบวก อย่างไรก็ตาม ผู้เชี่ยวชาญเตือนว่า อาวุธจีนที่ล้มเหลว อาจกระทบชื่อเสียงจีน และเสี่ยงลุกลามภูมิภาค สรุปความเสียหายทหารกัมพูชาหนักหน่วง โดยเฉพาะ 8 ศพจากจรวดจีน และสูญเสียนับหลายพันนาย ข้อมูลทั้งหมดอ้างอิงแหล่งจริง ไม่มีข่าวลือค่ะ ซึ่งจากฝั่งจากจีนเองก็ถือว่าประเมินน้อยกว่าทางฝั่งเราอยู่หลายเท่า แต่ก็เป็นมุมมองของทางสำนักข่าวจีนค่ะ